ดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่อง KiminoShime แล้วคือวันนี้เราก็จะมา เอ้า ยังพูดไม่จบประโยคเลย คือวันนี้ T&J chase ได้ทำการอัปเดตตอน สิบโมง แล้วคือเขาได้อัปเดตอะไรหลายอย่างหลายอย่าง เช่น เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอตู้ skin สอง skin มาให้สุ่มแล้วของปีศาจทัฟฟี่กับเคส นั่นแหละ เป็น skin return นั่นแหละ เออ แล้วก็เพิ่งมาเล่นใน map ปราสาทราตรีเนี่ย แล้วเขาก็เพิ่งสังเกตได้ว่าเขาปรับใหม่เป็นแนวธีมฮาโลวีนถูกเอ้ย ไม่เอาดีกว่า และที่สงสัยนะ เออแต่คนอาจจะเห็นแล้วแหละว่านี่สร้างห้องเล่นกับ เอ ไอ อย่าเพิ่งมาสิว่าจะทัวร์ map โอ้โห ไปเริ่มจากข้างบนกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะเริ่มเอาปิ้งปิ้งปิ้ง เดี๋ยวเราให้ทอมตีตายก่อนเลยดีกว่า จะได้ไม่มาตามน่ารำคาญ เออ เร็ว เดี๋ยวตีสิเออ ไปเลยนะ ไปไหนก็ไปเลยน่ารำคาญ มันก็ยังจะมาอยู่แถวนี้อีกเนาะ โอ้ โอเคนะลุยกันเลย ตรงนี้จะไม่มีอะไรมากนะ ก็นอกจากเขาจะเปลี่ยนสี เออไอเดี๋ยวท้องฟ้ามันเปลี่ยนสีไปไหมวะ พอเปลี่ยนอยู่นะ ใช่นะ เพราะว่าไอแมปเก่าสีไม่ได้เข้มขนาด ตรงนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก ตรงนี้ก็แค่จะมีเออเขาเรียกอะไรนะ หุ่นฟางที่หุ่นฟางแนวฮาโลวีนน่ะ ก็ไม่มีอะไรมากก็ปกติดี ตรงนี้ก็จะเป็นเออ มีฟักทองอยู่ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เออ เดี๋ยว ตรงนี้มันคือธูปใช่ไหม มีธูปที่ใดด้วยฮัลโหล คือต้องเรียกว่าชากเพราะว่าแบบสวย นี่ไปเอา เอ ไอ นู่นสิน่ารำคาญโว้ย ตรงนี้ก็จะมีความแบบเป็นคริสต์มาสเล็กน้อย เอ้ยไม่ใช่ คริสต์มาสบ้าบออะไรฮาโลวีน ก็แบบตรงนี้ก็จะมีเป็น กระถางฮาโลวีนเออ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกองฟางใช่ปะ เออไปห้องนู้นต่อ อีทอมนี่ก็มาจังเลยแฮะ เออ ให้มันไปไล่ เอ ไอ แทนได้ไหมวะ น่ารำคาญ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะตรงชุดเกราะอัศวินก็แค่เพิ่มไอ้ตรงนี้เข้ามา อ๋อ ตรงประตูก็จะมีฟักทองอยู่ ส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่เปลี่ยนสีกำแพงให้มันดูเข้มขึ้น ใช่ป่าวะ เข้มขึ้นแหละแก ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เป๊กเป๊กเป๊ก ออม อ้าวยังไม่ได้ทัวร์ห้องนอนไอ้บ้า ตรงนี้ก็จะมีฟักทองหลายๆจุดแล้วก็เทียนนะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้น คือชอบแบบนี้ตรงที่ว่ามันมีฟักทองดูสวยดี ก็นี่ก็ปกติดีนะ ก็ก็มีแมงมุมตรงนี้ก็แบบผ้าอุ้ยสวย สวยอยู่ ก็แค่เปลี่ยนสีนิดนึง ก็ห้องนอนก็ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้ก็จะมีเป็นเอ่อหุ่นฟางใช่ไหมวะ เออน่าจะใช่แหละ อ่ะย่อย่อหวัดดีย่อทักทาย หวัดดีค่ะโอ้ยอีนี่ก็มาจังเลย <coughs> โอ้โทษที ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร มีอะไรมากหรอกตรงนี้เนี่ย ห้องครัวนี่ก็ไม่มีอะไรมากโต๊ะก็เปลี่ยนเป็นปูผ้า เออ มันคือพรมใช่ไหม มันคือพรมหรือผ้าปูโต๊ะอ้าว เกิดได้กับดักโอ้โหฆ่าตัวเองชัดๆ ไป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  อืมโอ้ยทอปขอร้องเลิกตีกู เอ้าโอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อจากเมื่อก่อนมันจะเป็นเหมือน เป็นโต๊ะใช่ไหมหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างนั่นแหละแล้วตรง แล้วแต่นี่เขาเปลี่ยนเป็นแบบเออไอตรง เขาเรียกอะไรนะที่แบบ มันเป็นหลุม หลุมศพใช่ไหมวะเออแล้วก็มีฟักทองวางอยู่ข้างบนหลุมศพโอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากแต่คือชอบนี้มากสุดเพราะมีดอก คันตะวันใช่ไหมวะ เออสู่ เอ้ยเดี๋ยว เพิ่งสังเกตได้บางอย่าง ตรงนี้ หุ่น โอ้ย แล้วเมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรกันไหม ว่านี่สวยมาก อุ้ยเฮ้ยหิมะกลายเป็นฟักทองกลายเป็นฟักทองอาสวยมากลาก่อนนะทุกคนบายส่วนปราสาทที่ เออไอตรงห้องต่างๆอยู่ฝั่งนี้แล้วลานหน้าบ้านอยู่ฝั่งนู้นก็ไปทัวร์กันเอาเองเด้อ